ณตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่กลางจุดพักรถค่ะระหว่างทางไปภูเขาไฟฟูจินะคะ แดดร้อนมากเลยแต่ว่าเราอ่ะจะต้องแวะกินข้าวตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปตรงนู้นเนี่ยมันไม่มีร้านอาหารเยอะมันก็จะเป็นแต่ร้าน local ธรรมดานะคะ ก็นี่เลยตรงนี้เลย
ร้านอาหารที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพียงแค่คุณดูรูปและมีตัวเลขคุณสามารถกดที่เครื่องได้เลย แล้วก็จ่ายเงินอาจจะเป็นบัตรเครดิตเงินสดหรือโอนก็ได้
มีเป็น food shop แบบนี้ข้างหลัง มีตั้งแต่ราเมงสุกิยากิยากิโซบะ มีเทปันยากิ มีข้าวหน้าต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง กินสักก่อนก่อนที่จะไปเที่ยวกัน เติมพลังนิดนึง いただきます ข้าวหน้าแกงกะหรี่ เอาหน้าเข้ามาเลย เอา หน้าเข้ามา มาอวดสมาคมหน่อยว่าเนี่ย เป็นดรส้ม สามี
แต่หมูให้ชิ้นแบบหนามาก
อืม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 